เมืองงาม น้ำเรื่องลือ ประมุงคือชีพชนแห่งที่นี้ ต้นโรงงานลานเกษตรเทวิธี ประวัติสีเมืองเก่าเล่าความงาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา คอยนำพาการเรียนรู้สู่เป้าหมาย วิสัยทัศน์องค์กรคุณภาพงามประกาย เสริมสร้าง
ค่ะแผนการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กนะคะในส่วนของระยะ สาม ปี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาครนะคะในส่วนของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาครนะคะมีโรงเรียนในสังกัดทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง โรงเรียนนะคะแล้วก็มีโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กทั้งหมด ยี่สิบสี่ โรงเรียนนะคะคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสามจุดห้าสาม นะคะกระจายในส่วนของทั้งหมด สาม อำเภอของจังหวัดสมุทรสาครนะคะในส่วนของ สภาพการดำเนินงานในส่วนการบริหารโรงเรียนขนาดเล็กนะคะก็เกิดปัญหาในส่วนการดำเนินงานทั้งหมด สี่ ด้านนะคะก็คือด้าน บริหารวิชาการนะคะก็จะมีคุณครูที่ไม่ครบชั้นแล้วก็การดำเนินการสอนไม่ตรงกับวิชาเอกนะคะแล้วก็คุณครูมีภาระงานในการดำเนินงานที่ จากการสอนเป็นจำนวนมากนะคะในส่วนต่อมาก็คือในด้านของบริหารงบประมาณนะคะก็จะประสบปัญหาในส่วนของเงินอุดหนุนซึ่งไม่เพียงพอกับการจัดสรร แก่บุคลากรแล้วก็นักเรียนนะคะในส่วนต่อมาก็คือการบริหารงานด้านบุคคลนะคะก็มีตากำลังครูนะคะที่ขาดแคลนนะคะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนต่างๆไปตามเกณฑ์กคศซึ่ง ส่งผลให้โรงเรียนขนาดเล็กนะคะมีจำนวนคุณครูลดลงนะคะแล้วก็คุณครูไม่ครบชั้นและขาดผู้บริหารในการดำเนินการบริหารงานของโรงเรียนนะคะในด้านต่อมาก็คือการบริหารทั่วไปนะคะก็จะ มีปัญหาในส่วนของอายุการใช้งานของอาคารเรียนต่างๆนะคะซึ่งมีสภาพทรุดโทรมแล้วก็ขาดแคลนกำลังทรัพย์ในการปรับปรุงอาคารเรียนต่างๆนะคะในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาครนะคะก็ได้ดำเนินการจัดทำ โมเดลซึ่งมาใช้ในการพัฒนาแล้วก็ จำกัดในส่วนของสภาพปัญหาของโรงเรียนขนาดเล็กของเรานะคะในส่วนของ ที แคร์ โมเดล นะคะซึ่งเป็นการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กซึ่งเรามีกรอบในการดำเนินงานดังนี้นะคะ
นวัตกรรมการบริหารงานคุณภาพ ที แคร์ Model ภายใต้แนวคิดการขับเคลื่อนการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก มีองค์ประกอบที่สำคัญดังนี้ T Teamwork ทีมงานและภาคีเครือข่ายที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมและมีเครือข่ายที่ดี C Concept การจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แนวคิดการพัฒนาผู้เรียนรอบด้าน เน้นความปลอดภัย และเพิ่มโอกาสทางการศึกษา โดยเน้นทักษะทั้ง สาม ด้าน คือ ด้านทักษะการเรียนรู้ ด้านทักษะชีวิตที่จำเป็นแห่งอนาคต ด้านทักษะวิชาชีพ A Action การดำเนินงานตามขั้นตอน พี ดี ซี เอ ขั้นตอนการทำงานเป็นระบบมีคุณภาพ R Reform การปฏิรูปปรับปรุง เปลี่ยนแปลงและพัฒนาการดำเนินงานให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง E Excellence ความเป็นเลิศและยั่งยืน พัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศและยั่งยืน เพื่อให้เด็ก ผู้เรียน ครู ผู้บริหารสถานศึกษา สถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สมาร์ทในทุกๆด้าน เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ออกแบบให้สอดคล้องกับการพัฒนาทักษะทางการเรียนรู้ ทักษะชีวิตที่จำเป็นแห่งอนาคต และทักษะวิชาชีพของผู้เรียน ผลงานที่ประสบความสำเร็จและภาคภูมิใจ นักเรียนสอบเข้าเรียนต่อในโรงเรียนชั้นนำ โรงเรียนที่มีการแข่งขันสูงได้ การแก้ปัญหาด้านการอ่านออก เขียนได้ และการคิดวิเคราะห์ของนักเรียน การพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทำให้สามารถเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ของผู้เรียน การสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครอง ส่งผลให้นำนักเรียนมาเรียนมากขึ้น การนำแพลตฟอร์มมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร